สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ในรถ Mazda MX-5 นี่นะครับเป็นรถสปอร์ตหรูเปิดประทุนนะฮะคันนี้มีหน้าจอมาแล้วนะครับ มาติดตั้งในส่วนของระบบ Interface Android นี่ความเจ๋งคือให้ใช้งาน YouTube Google Map ดู Netflix รับชมภาพยนตร์ต่างๆ แบบออนไลน์นะฮะจำเป็นต้องมีระบบ Interface นอกเหนือจากนั้นคันนี้ยังติดกล้องรอบคันนะฮะที่บอกได้เลยว่าชัดมากๆ กล้องรอบคัน 3D HD Pro นั่นเองนะครับ เจ๋งยังไงมุมมองเป็นแบบไหน เราไปชมกันดีกว่าครับ ครับผมอันนี้ก็คือหน้าจอเดิมๆของตัวรถนะครับที่มากับตัวรถรุ่นนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนหรือไปแปลงไปดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่ติดตั้งระบบ Interface Android เข้าไปนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ ระบบ Android ผ่านการทัชสกรีนได้เลยนี่นะครับพอเรากดเข้ามาในส่วนของระบบ Android นี่นะครับ มันก็จะมีแอปพลิเคชัน แบบนี้นะฮะให้เราได้เลือกใช้งานกันอย่างหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับ Look TV นะครับ JOOX นะครับนี่รวมถึง YouTube แล้วก็ยังสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมผ่าน Play Store ได้ด้วยนะฮะอันนี้คือความเจ๋งนี่นะครับคือความเจ๋งของตัวระบบ Interface นะครับแต่นอกเหนือจากนั้นคันนี้ที่พามาชมเลยก็คือในส่วนของกล้องรอบคันนะฮะแต่ว่ากล้องรอบคันจะมี iDrive แบบนี้นี่นะฮะอันนี้ผมไม่ได้ถอดจากตัวรถมานะ อันนี้คือของกล้องนะครับ ใช้ได้ ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในระบบของ Interface หรือว่าระบบของตัวโรงงานนะครับ ผมสามารถกดที่ตัว iDrive แบบนี้กดทีนึง นี่เห็นไหมฮะทีเดียวนะครับ ภาพเปลี่ยนมาเลยนะฮะผมหมุนได้แบบนี้ นี่นะฮะดูฮะรอบคันกดทีนึงโอ้โหเป็นไงฮะเห็นรถไหมฮะรถมันหมุนให้ดูแบบรอบคันเลยนะครับ มีมุมมอง Bird Eye View ให้ทางฝั่งนี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยรถนี่หมุนให้ดูนะครับว่ารอบคันเราเนี่ยไม่มีอะไรวางอยู่รอบๆรถนะครับ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะฮะหมุนนะฮะเราสามารถที่จะหมุนดูได้นะครับ หมุนอิสระได้นะฮะนี่นะฮะนี่สามารถที่จะหมุนผมจะหมุนเองก็ได้ หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังแบบนี้ได้นะฮะนี่ฮะ หมุนเจ้าตัว iDrive แบบนี้นะครับ หมุนได้เลยนะฮะตัวภาพก็จะเคลื่อนไหวตามการหมุนของผมนั่นเองนะฮะตัวรถเห็นไหมฮะ นี่ให้ดูตัวรถเห็นไหม นี่พอหมุนปั๊บรถก็จะเคลื่อนเห็นไหมฮะ แน่ นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะฮะจะมีมุมมองนี่คือมุมมองคือกล้องหน้ารถโอ้โหดูกล้องหน้ารถครับวายมากๆนะครับนี่แบ่งเป็น3ช่องเลยนะซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางวายมากนะครับเลนส์ตัวนี้วายมากๆนี่คือมุมมองแบบวายแบบเรียกว่า super wide นะฮะวายมากๆเลยไปดูวายมากๆก่อนนะฮะแล้วก็มุมมองปกติกล้องหน้ามุมมองปกติเป็นแบบนี้ถ้าวายเยอะๆเป็นแบบนี้นี่โอ้โหนี่มุมมองปกติมุมมองด้านบนของกล้องหน้ารถนะครับ มุมมองแบบ Bird Eye View นี่ก็มีนะครับมาด้านหลังนี่ด้านหลังมุมวายก็มีนะฮะวายเยอะๆแบบนี้ มุมมองด้านหลังปกติเวลาเข้าเกียร์ถอยก็เป็นแบบนี้นะครับก็มีเส้นกะระยะให้มุมมองด้านหลังแบบด้านบนนะครับแล้วก็มีซ้ายขวานี่นะฮะดูล้อซ้ายล้อขวาพร้อมกัน ดูแบบยาวทั้งคันเลยนะครับอันนี้ซ้ายขวาเนี่ยเฉพาะล้อหน้าเนี่ยนะฮะหมุนอีกทีนึงโอ้โหอันนี้จากหน้าถึงหลังเลยเรียกได้ว่าดูได้ครบคันจริงๆนะฮะดูซ้ายอย่างเดียวก็ได้นะฮะตรงล้อหน้ามีอะไรไหมเพราะรถเรามันเตี้ยมองไม่เห็นจะจอดเทียบฟุตบาทได้ล้อหน้ามันขูดไหมนี่ล้อหน้าซ้ายล้อหน้าขวาก็ดูได้แล้วก็มีมุมมอง Bird Eye View ให้นะครับอันนี้คือความเจ๋งนี่ของความเจ๋งของตัวกล้องรอบคัน 3D HD Pro นั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมนะครับกับกล้องรอบคัน 3D HD Pro นะครับบอกได้เลยว่ามุมมองลูกเล่นเนี่ยมีให้เราดูได้อย่างหลากหลายนะครับแล้วก็ข้อดีก็คือนะครับจะมีเจ้าตัว ผมเรียกว่า iDrive แล้วกันหมายว่ามันหมุนได้มันเหมือน iDrive รถยุโรปหรือของตัว Mazda ที่มีมาแต่ว่ามันเอาไว้หมุนดูในส่วนของกล้องรอบคันนั่นเองนะไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกที่จะใช้งานได้นะครับว่าอยากดูมุมไหนหมุนผ่านตัวนี้ได้เลยแล้วข้อดีคือมันไร้สายนะครับถ้าเป็นกล้อง ที่ผมเซตเมื่อก่อนต้องมีรีโมทในการจิ้มต้องมีตารับรีโมทอันนี้ไม่ต้องเลยติดตรงไหนก็ได้ด้านหลังเป็น 3M มาให้ติดยึดกับตัวรถตรงไหนก็ได้ปั๊บเขาให้อย่างนี้อยากจะติดตรงไหนก็ติดนะครับอยากดูมุมกล้องก็กดดูได้เลยหมุนดูได้นะครับอยู่ที่เราสั่งงานผ่านเจ้าตัวนี้อันนี้คือความเจ๋งนะฮะแล้วก็กล้องตัวนี้ติดได้กับรถทุกรุ่นนะครับ รถรุ่นไหนที่มีจอมาแล้วนะครับอย่าง Mazda ก็ใส่ interface แล้วกล้องรอบคันก็จะเข้าผ่าน interface ถ้ารถรุ่นไหนนะครับที่เปลี่ยนจอได้นะครับเปลี่ยน Pioneer หรือจอ Android มาแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มกล้องรอบคัน 3D HD Pro รุ่นนี้เข้าไปได้แล้วบอกเลยภาพนี่คมชัดมากๆนะครับคมจริงๆชัดจริงๆนะครับก็ฝากเอาไว้นะฮะกับกล้องดีๆแบบนี้เผื่อใครอยากได้กล้องรอบคันไปใช้งานนะครับก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะฮะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับฝากกดติดตาม Subscribe Facebook YouTube ด้วยนะครับให้กำลังใจเรานิดหนึ่งนะฮะติดตอบถามเราเข้ามาได้ทาง @mirageaudio นะครับหรือว่าโทรนะครับ 023834555 นะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ